เมื่อสักครู่นะคะได้ยินเพื่อนสมาชิกบางท่านนะคะจากพรรคหนึ่งที่อภิปรายเรียงกันติดต่อกันสามท่านนะคะดิฉันนึกว่าเรากำลังพูดถึงพรบคุ้มครองนายจ้างนะคะพรบกดขี่แรงงานค่ะแต่ว่าวันนี้ขณะนี้นะคะเรากำลังพูดถึงพรบคุ้มครองแรงงานค่ะ เมื่อไม่นานมานี้นะคะดิฉันเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยคงจะได้ยินได้เห็นข่าวนะคะรัฐมนตรีกระทรวงหนึ่งที่ออกมาส่งเสริมชักชวนคนไทยให้มีบุตร มีลูกเพื่อชาติค่ะ เพราะ mindset ที่ว่าการเกิดเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่และผู้ให้กำเนิดคือผู้ที่มีคุณค่า หากท่านนะคะคิดจะส่งเสริมให้การมีบุตรเป็นวาระแห่งชาตินะคะแต่ว่าทำไมคุณภาพชีวิตของคนวัยทำงานในประเทศไทยกลับไม่มีช่องว่างให้พวกเขาเหล่านี้ได้พักผ่อนได้ใช้ชีวิตค่ะ คนวัยทำงานหลายชีวิตนะคะแทบไม่มีเวลาดูแลตัวเองค่ะส่วนเรื่องที่จะไปสร้างครอบครัวนะคะไม่ต้องพูดถึงค่ะมนุษย์เงินเดือนหลายหลายรายนะคะไม่มีแม้กระทั่งวันลาที่จะไปดูแลคนในครอบครัวที่เขาป่วย หรือไม่แม้กระทั่งที่จะสามารถขอลาเพื่อกลับไปดูใจคนใกล้ชิดในวาระสุดท้ายค่ะ ดิฉันคิดว่าความเป็นจริงเนี่ยมันช่างย้อนแย้งกับคำแนะนำในการเพิ่มประชากร ของท่านเป็นอย่างมากค่ะ ดิฉันไม่เห็นด้วยนะคะกับคำว่าทำงานทำงานทำงานค่ะเพราะว่าดิฉันเชื่อว่าผู้ใช้แรงงานไทยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะต้องใช้ชีวิตเขามีสิทธิ์ที่จะต้องไปพักผ่อน ไปเที่ยวค่ะมีวันหยุดเติมไฟให้กับชีวิตเพิ่ม passion ให้กับตนเองนะคะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวในวันหยุดค่ะแล้วค่อยกลับมาเริ่มทำงานในวันใหม่เพื่อให้งานที่ทำนั้นเนี่ยกลับมามีประสิทธิภาพค่ะ ไม่ใช่ใช้วันหยุดวันเดียวนะคะในการซักผ้าตากผ้ารีดผ้าแล้วก็หมดวันค่ะวนลูปทำงานทำงานทำงานอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆค่ะท่านประธาน ท่านประธานคะกฎหมายคุ้มครองแรงงานฉบับปัจจุบันเนี่ยระบุให้ลูกจ้างนะคะมีวันลาหยุดไม่น้อยกว่าหกวันต่อปี แต่ลูกจ้างนะคะจะต้องทำงานเกินหนึ่งปีถึงจะได้รับวันหยุดนั้นนะคะ แต่กฎหมายคุ้มครองแรงงานฉบับพรรคก้าวไกลเรากำหนดให้แรงงานเนี่ยสามารถลาหยุดได้สิบวันต่อปีและยังสามารถสะสมวันหยุดได้ค่ะเพื่อเพิ่ม passion ในการทำงานค่ะ การเพิ่มวันหยุดหรือว่าการลดชั่วโมงทำงานของลูกจ้าง การที่ลูกจ้างควรจะได้รับ โอ ที หากว่าวันนี้เนี่ยทำงานเกินแปดชั่วโมงต่อวันไปแล้วนะคะมันไม่ได้ที่จะทำให้ภาคธุรกิจเจ๊งหรือว่ามันไม่ได้จะทำให้นักลงทุนหนีหายนะคะ แต่ดีซะอีกค่ะมันเป็นการเพิ่มการแข่งขันภาคธุรกิจในการที่ธุรกิจเองจะต้องพัฒนาคุณภาพสินค้าพัฒนาคุณภาพการให้บริการของภาคธุรกิจเองค่ะและที่สำคัญนะคะลูกค้าอย่างเราๆนี้นะคะหรือว่าผู้รับบริการเนี่ย ก็จะได้รับการบริการที่ดีได้รับสินค้าที่ดีค่ะ ภาคธุรกิจก็จะมีการปรับตัวมีการปรับกลยุทธ์ให้พัฒนาสินค้าอยู่เสมอค่ะ ท่านประธานคะคนจะลาพักร้อนทีนะคะต้องรู้สึกผิดค่ะผิดต่อนายจ้างผิดต่อเพื่อนร่วมงาน ผิดต่อตนเองค่ะจะไปเที่ยวทีนะคะไม่ไหวค่ะต้องแบกคอมนะคะพร้อมกับสายชาร์จ บางทีต้องตอบไลน์ส่งอีเมลเรื่องงานค่ะนี่ไปเที่ยวนะคะ บางคนเนี่ยทำงานจนป่วยไม่กล้าที่จะเอ่ยขอลาค่ะ นี่พูดถึงลูกจ้างรายเดือนนะคะยังไม่ได้พูดถึงรายวันที่เขาทำงานวันไหนหยุดไม่ได้เงินนะคะ เขาไม่มีเวลาแม้กระทั่งมาเลือกสีรถหรอกค่ะว่าวันนี้เขาอยากได้รถซุปเปอร์คาร์รุ่นไหนสีอะไรค่ะ ท่านประธานคะเราจะอยู่ในสังคมแบบนี้กันไปถึงเมื่อไหร่คะ ทุกวันนี้คนไทยทำงานหนักนะคะทำงานหนักมากค่ะทำงานหนักเหมือนกำลังเป็นหนี้ก้อนโตค่ะแต่ว่าใช่ค่ะท่านประธานคนไทยทำงานหนักเพราะเป็นหนี้ก้อนโตค่ะ บางคนนะคะ ไม่มีต้นทุนในชีวิตค่ะต้องเป็นหนี้ตั้งแต่กู้เรียนค่ะ บางคนจะเดินทางไปเรียนจะเดินทางไปทำงานไม่สะดวกค่ะไม่มีขนส่งสาธารณะก็ต้องผ่อนรถผ่อนมอเตอร์ไซค์ ต้นทุนการเริ่มต้นชีวิตของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะและลูกจ้างส่วนใหญ่เขาทำงานหนักมากค่ะวันหนึ่ง สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงต่อวัน แต่เขาได้รับเพียงค่าจ้างขั้นต่ำนะคะ บางคนนะคะต้องยอมเซ็นสัญญาโอฟรีนะคะท่านประธาน โอฟรีที่ไม่ใช่ โอ ที นะคะ มันผิดกฎหมายแรงงานปัจจุบันเป็นอย่างยิ่งค่ะดังนั้นเนี่ยสิ่งนี้มันหมายถึงว่าต่อให้คนไทยจะทำงานหนักมากขนาดไหน เขาก็ไม่มีทางที่จะใช้หนี้ได้หมด และเขาก็ไม่สามารถที่จะก้าว ข้ามผ่านเส้นความยากจนได้ค่ะเพราะว่าระบบของประเทศเรามันไม่ได้เอื้อให้คนทุกคนมีโอกาสที่เท่ากันค่ะ ดิฉันนะคะจึงขอเชิญชวนเพื่อนสมาชิกทุกท่านในสภาที่ทรงเกียรติแห่งนี้ตระหนักถึงความสำคัญในการให้โอกาสคนวัยทำงานค่ะเพื่อที่จะเพิ่มคุณภาพชีวิตของคนทำงานคนไทย รับรองการผ่านร่างกฎหมายคุ้มครองแรงงานสองฉบับจากพรรคก้าวไกลทั้งร่างการเงินและร่างไม่การเงิน และอีกฉบับจากพรรคภูมิใจไทยให้คนวัยทำงานนะคะเขาได้มีโอกาสค้นหาความฝันที่หายไปของพวกเขาค่ะให้พวกเขาได้มีเวลาค้นหาตัวเองนะคะ แฮชแท็ก ทำงานพักผ่อนใช้ชีวิตขอบคุณค่ะท่านประธาน